สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ Grow a Garden ใช่ไหมหลังจากที่เราพยายามทำบั๊กสปริงเกอร์ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตัวสปริงเกอร์ Master นะครับ แล้วก็ Godly นะครับ Advanced หรือว่า Basic นะครับ จากการที่ ใช้เต่าใช่ไหมเต่าตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็แก้ไปใช่ไหมแล้วก็ เมื่อวานเราพยายามที่จะแบบว่า วาง Master ลงไปนะครับ วาง Godly ลงไป วาง Advanced ลงไป แล้วก็วาง Basic ลงไป แล้วก็ทุบทิ้งทีละอันนะครับ เจ้าตัวสปริงเกอร์ Master เนี่ย มันก็ยังไม่ bug เหมือนเดิมทุกคน แต่มาวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีสูตรใหม่อีกแล้วทุกคนนะครับ วิธีการทำสปริงเกอร์พวกนี้นะครับ ให้มันแบบว่าอยู่ยงคงกระพันหรือว่า infinity นั่นเองทุกคนนะฮะ ไม่มีวันหมด อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับทุกคนนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ตอนนี้เราเตรียมbasic สปริงเกอร์เอาไว้มีไม่ใช่ว่าเตรียมดิ มันมีอยู่แค่ 28 อันทุกคนนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ AFK ไว้เลยนะพักคอม วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราเนี่ย ปักลงไปนะครับ ปักลงไปนะครับ แล้วก็ ทุบทิ้งครับ อ่าฮะ แล้วก็ปักลงไปครับ เวลายังเดินอยู่นะ ทุบทิ้งครับ ปักลงไปครับ ทุบทิ้งครับ ปักลงไปฮะ ก็ยังเดินอยู่ ทุบทิ้งฮะ เป็นไง มันจะสิ้นเปลืองหน่อยทุกคน อ่ะ แต่ก็พยายามเข้า ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ โอ้ย ยังไม่ติด หรือว่าเขาแก้แล้ววะ แก้แล้วแน่เลยทุกคน นี่เราใช้ basic นะครับ ในการวาง อ่ะ bug ยัง ก็ยังไม่ bug นะฮะ อ่ะฮะ ปักลงไป ทุบทิ้ง ปักลงไป ทุบทิ้ง ปักลงไป ทุบทิ้งเฮ้ย หมด น่าจะแก้แล้วว่ะทุกคน ทุบทิ้งฮะ ปักลงไปฮะ ทุบทิ้งฮะ ปักลงไปฮะ มันคือการทำซ้ำๆแล้วก็ทุบทิ้งไงทุกคน อ่ะ ปักแว่งสองอันเลย ติดแล้วทุกคน <laughs> นี่ไง คิดว่าจะไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหม เออ ใช้ไปเยอะอยู่นะ เรามี 28 อันนะครับ ใช้ไปประมาณ10 อันใช่ไหม ใช้ประมาณ 10 อันทุกคน เนี่ยครับ พอมันติดแล้วใช่ไหมเนี่ยครับ พอมันติดแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเอาอีก ID หนึ่งมาปักแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราทำ ID นี้ติดนะครับ แล้วเราเอา ID สำรองเนี่ยมาทำด้วยเนี่ยมันจะติดไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน ตอนนี้นะครับ ID สำรองเราก็มาแล้วนะฮะอ่ะก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปักเลย ปักต่อหน้าต่อตาปักตรงนี้เลยทุกคนปักเป็น godly แล้วกันนะครับ godly godly อ่ะ ปักลงไปฮะปั๊บ ดูเวลานะครับ ดูเวลานะ เดินไหม <laughs> ไม่เดินว่ะทุกคน เรียบร้อยฮะสำหรับการทำ bug สปริงเกอร์นะฮะ ก็ต้องเตรียมตัว basic มาเยอะหน่อยนะครับ ก็พี่ใช้ไปประมาณ 10 อัน ประมาณ 10 อัน 11 อันนะครับ ในการทำ bug ก็คือมันจะไม่หมดอะทุกคนนะครับ มี 5 นาทีก็ปล่อย run ยาวเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นที่เราต้องการให้มันใหญ่เบิ้มนะครับ ติดทองมาวางเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง เอาตัวของเราเนี่ยไปวางไว้ที่สวนเพื่อนบ้างนี้ว่าเฮ้ย มันจะติดหรือเปล่านะฮะสูตรนี้ก็ วางตัวธรรมดาแล้วกันนะฮะอ่ะวางตัว basic แล้วกันทุกคน อ่ะวางวัดเพื่อนไม่ได้เหรอมันติดอะไรเนี่ยทำไมอ่ะทำไมเป็นจังสันอ่ะนี่ไงวางได้นะฮะเมื่อกี้มันติดอะไรวะ ติด lag เหรอ นี่ฮะ ดูดิ เป็นไง infinity เป็นไงทุกคนสุโคยไหม สุโคยไหมสุโคยไหมสุโคยดิ นะฮะอ่ะเรามาเริ่มแผนการชั่วร้ายกันเลยดีกว่าทุกคนนะฮะจังหวะนี้ <laughs> แผนการชั่วร้ายมาแล้วในเมื่อมันไม่มีวันหมดใช่ไหม เนี่ยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวขอบเขต เนี่ยฮะ นี่แหละอยู่ในการควบคุมของแท้ทุกคนอ่ะ master สปริงเกอร์ปักลงไปพี่ชายปักเขาให้นะฮะ โอ้ไม่มีวันหมดทุกคน ของแท้นะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยเลยฮะ เราต้องการย้ายต้นเอาต้นนี้มานะฮะต้นใหม่ มานี่เลยพี่ชาย มาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้พี่ชาย ปักแบกลงไปทุกคน แล้วก็เก็บ เขาขึ้นมานะฮะเก็บมันมา เก็บปั๊บ แล้วก็ ต้นถั่วมันน่าจะได้อานิสงส์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เขาอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วมันอยู่ในขอบเขตอยู่แล้วนะฮะอยู่ในอาณาเขตของ สปริงเกอร์ master อยู่แล้วป่ะแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวย้ายมันมานิดนึงแล้วกัน นะฮะ กลางอาณาเขตเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้อยู่ในการควบคุมของแท้ แล้วก็ตัวนี้เองเล็กไปนะ มานี่ เก็บเลยทุกคน เองเล็กไป กี่โลวะเนี่ยไม่พอส่ง quest นะครับแค่ 1.8 โลนะฮะไม่พออ่ะ อย่างอยู่ในการควบคุมของแท้ทุกคน อยากให้ต้นไหนโตนะฮะ จับไปวางเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ต้นนี้เล็กไป ต้นนี้ยังไม่โตนะฮะ อ่ะ มานี่เลยพี่ชาย ของแท้แท้หวา แต่เปลืองหน่อยนะครับ เปลืองสปริงเกอร์ได้ดึง แต่ก็เอาจนติดจนได้นะครับ เอาจนติดจนได้ อ่ะ เก็บมา แล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็อ่ะเก็บไป หลังจากทำ bug สปริงเกอร์เสร็จนะครับ สิ่งที่เราได้นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ตัวต้นนี้มาทุกคน Lily Amber Girl นะครับ ก็ดอกใหญ่อยู่พอสมควรทุกคนนะครับ แล้วก็ได้ต้นนี้มาอีกนะครับ นี่ต้นนี้นะฮะ Lily Pink นะครับ Grow เหมือนกันนะครับ2ดอกเลยทุกคนนะฮะก็ตอนนี้นะครับก็กำลังพยายามปลูกต้นถั่วอยู่นะครับ แต่ถั่วเนี่ยมันใช้เวลานานนิดนึงทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับการทำ bug สปริงเกอร์แบบ infinity นะฮะสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมทุกคนก็รีบไปทำซะนะครับก่อนที่เขาจะแก้ละกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง noobstory หน่อยละกันนะฮะพี่ซีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทุกคนไปแล้วครับ บาย